สบายดีวันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนภาษา Google Chrome เนาะไปเหตุกันเลยดเ,เ,าาเ,เ,เดี๋ยวเขา Google Chrome ไปเขาซ้ำจับเขาตั้งค่าเขาขันสูงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขาภาษาเขาภาษา,าอังกฤษเรามีแล้วเนาะนี่ท่า เราตันนีเป็นทามงเพิ่มภาษาเนาเพิ่มอย่งรภาษาเนียเราต้เพิ่มเพิเพิ่ไปนาะเพิ่มไปเลยยาวเขียนเป็นอังกฤษอังกฤษเาเพิ่มเข้ามาเนาภาษาเวียดเนาะเราเพิ่มภาษาเวียดเนาะน่นนเนะเย็นเนาเวียดนามรัสเสียนี่นา กดเพิ่มอังกฤษอังกิวเวียดนามึ้นแล้วเนาะนี่เราจะลองใา้เป็นภาษาเวียดนามเราก็คลิกมองแสดง Google โจในภาษานี้เนาะขีก,กไปแล้วก็รีเซตมันมัม่นมเนาะเปิดมดี๋ยังมันจะได้จะไม่ นั้นเห็นบอกแต่ก่อนข้องขาปราชญเป็นภาษาไทยมันบอกเยี่ยสิเปลี่ยนเป็นภาษาไทยคืนหรือว่าภาษาอังกฤษคืนเนะาะสามปราชญ์ทุกคนเข่าวมองเก่าเนี่เขาวมองสามขีดแล้วข่าวมองมาใจดัดมันจะเปลี่ยนมาต่างคาเนาะแต่คนที้ข่าวมองเนื่องเก่าเนี่ยเป็นมาขันสูงเนาะขี้เขาไปข่าวมองงนงื้องนเงื้อไปมาภาษาเนาะขี้เขาขีดมองงนงื้ออีก น of like ah ี่ก็ไปาภาษางเียงลาวเียงอันนน่เียงอันแล้วเียงท้ายแล้วก็ตเียดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น <eremiah> เียงท้ายเนาะภาษาไทยคลิกตรงนี้เเขียนที Google Chrome บังน้แปลว่าแสดง Google Chrome ในภาษานี้เนาะคลิกเข้าไปแล้วก็ใจหลาแปลว่าเริ่มใหม่ไปเมื่อกี้นี่แหละเดี๋ยวถาบนี้ นามันจะเป็นภาษาไทยคือเนาะจะมืดตันนี้เนาะฝากงไหนฝากแสงติดตามนี่เนาะ